สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมชองมินครับ ก็วันนี้ผมจะมาเล่นโมเลนป่าแหมผมจะเอาโมเลนเข้าไปฟาร์มป่านะครับผม
เตรียมตัวให้พร้อม
อืม patch ก่อนๆนี้คือโมเลนก็ค่อนข้างที่จะแบบนานมากเลยคือโมเลนโหดมากนะ แต่ช่วงนี้ไม่ค่อยมีคนเล่นนะครับผม อ่า เกมนี้เราอ่าเราเป็นอ่า carry ป่านะครับผมแล้วก็เป็นอ่า offlane เราจะเป็นลิงนะครับผมส่วนเลนกลางก็เป็นอินิตเอ็กนิตเอ้ยคุณลุงอะเรียกเรียกลุง ลุงป้อมกับลุง <laughs> ทุยอ่าโอเคครับตอนนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนนะครับผมช่วงนี้เวลหนึ่งไม่มีอะไรมากครับผม skill หนึ่งก็จะทำการโจมตีเร็วนะครับผมโจมตีเร็วขึ้นนะครับสองครั้งครับปึ้งปึ้งนะครับผมอ่าแล้วเมื่อเราโจมตีนะครับผม skill หนึ่งอาจจะลด cooldown ตามที่เราโจมตีนะครับ ยิ่งเราตีเร็วลด cooldown ก็ยิ่งเร็วขึ้นนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ ส่วน skill สองก็จะเป็นอ่าผลักฮีโร่นะครับผมที่อยู่ในระยะนะครับผมอืมผลักฮีโร่หรือ creep นะครับผมที่อยู่ในระยะอืมผลักให้มันออกไปนะครับผม แล้วก็ทำการ stun ประมาณ ศูนย์จุดห้า วินะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ โอ้แล้วตรงกลางครับ ตรงกลางเรา คุณลุงเราตายอีกนะครับผม อ่า แล้วตอนนี้ mage mage จะตายแล้ว โอ้โห ลิงเข้าสวยงาม อืม ยิงครับ ยิง ตามเลยเพื่อน ลิงมาเลยเพื่อน เฮ้ย จะตายแล้ว เฮ้ย จะตายแล้ว อุ้ย ในจังหวะนี้ครับ เพน เพนใกล้ตายแล้วผมกด skill สองไปแล้ว skill หนึ่ง แล้วจะผมจะวัดจังหวะนี้ผมจะวัดใจแล้ว แล้ว อื้อหือลม ลมมาแต่ว่าลิงเมื่อกี้ไม่ช่วยเลยอ่ะ
ของเราถูกโจมตี
อืม ผมไม่ได้โทษ แค่บอกว่าเออไม่ต่อ แค่นั้นเอง อะไรวะ นะ ไม่เป็นไรครับ เราฟาร์มต่อครับ ชีวิตเราเกิดมาเพื่อฟาร์มป่านะครับผม และข้างบนเหมือนจะมีการบวกเกิดขึ้นจากเพน ulti เข้ามาและเก็บเป็นสัก เก็บเป็นอ่าไอสกัดสจุดสจุดไปได้นะครับผม อืม แต่ไม่เป็นไรครับ เหมือนเขาจะเวทป่าผม แล้วผมก็ผมก็เข้าบูเหมือนกันครับ เขาเวทป่าผมก็เวทป่าเหมือนกันครับ แลกๆกันไปครับ แต่ว่าเราเสียคิวครับเลยเหมือนไอรีเหมือนดูใน minimap ไอรีเข้ามาบวกนะ และเก็บเป็น mage เราไปได้ โอ้โห mage เราตายประมาณสองสามตัวแล้วนะ เดี๋ยวผมรายงานก่อน มันค่อนข้างที่จะแบบ อืมแล้วเพนเก็บ dark ไปได้ เอ้ยเก็บมังกรไปได้ ผมต้องรีบเคลียร์ creep ล่างนะครับผม จังหวะนี้ผมต้องเคลียร์ creep ล่างแล้วก็ไปเอา dark นะครับผมเฮ้ยแล้วอ่ะแต่ผมเข้ามังกรทำไมวะ <laughs> ผมเข้า creep เล็กทำไมวะ เออ ไม่เข้าใจนะไม่เป็นไรครับ เอามังกรต่อ เอา dark ต่อ อืม ตอนนี้สกอร์ก็สี่ต่อหกนะครับผม สกอร์ค่อนข้างที่จะสูสีนะฮะ แต่ดูเหมือนจะเสียเปรียบเล็กน้อยนะ แล้วเฟีย ulti มาจังหวะนี้ผม skill สองขัดไป แล้วโอ้แล้วดาร์กดาร์กตันมาจังหวะนี้และลิงลิงทุบทุบทุบเรียบร้อยครับผมเพียนตายไป แต่ผมไม่ได้ kill นะ เป็นลิงได้ kill อ่าเราจะเข้ามาเหรอจะเข้ามาเหรอ นี่แล้วเหมือนไอดีต้องการที่จะและไอนาตยา ulti มาจังหวะนี้ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เรากลับไปฟาร์มต่อ เดี๋ยวเหมือนไอรีจะเข้ามาเอาลิงนะครับผมแล้วเราทำไงต่อ ตีตีตีติดคีไหมเออติดคีโอเค สวย อืม เวลาเราตีจะมีอ่ามันเหมือนกับว่ามีมีอ่า damage ทะลุเกราะด้วยนะสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่ทีละร้อยเนี่ย damage damage ทะลุเกราะทีละร้อยเลยนะ ยิงธรรมดา เอาเรื่องอยู่นะโมเลนอะแล้วก็อ่า stack stack นะ เห็น stack สีขาวๆของโมเลนไหมอ่า stack นี้เหมือนมันจะเพิ่มเกราะให้เรานะ อืม เหมือนมันจะเพิ่มเกราะกันเวทให้ให้โมเลนนะทำให้โมเลนถึกขึ้นนะครับผมเมื่อเจอ damage damage ที่เป็นอ่า damage เวทนะครับผม อ่า อย่างเช่นตานี้เรามาเจออ่านาตาย่ากับเอลูอี้กับเพียนอย่างเงี้ย ก็จะมันก็จะ skill เราไม่เข้านะ ถ้าเราแบบเก็บ stack ได้ครบนะ อืม เอาง่ายๆก็คือ skill บางลงอ่ะ <laughs> ไปจังหวะนี้เหมือนเลนล่างเราเอาป้อมไปได้นะครับผม ได้ป้อมเลนล่างมาที่เรียบร้อยแต่เหมือนเพนเก็บ object ไปแล้ว เก็บไอ้ buff ไปแล้ว ผมต้องรีบเคลียร์กลางแล้วจังหวะนี้ อ้าวลูอี้ลูอี้ยังไง สลิมสลิมว่าไงหรือจะ fight สองหนึ่งก็ยังได้นะสองหนึ่งก็ยังได้นะ กับคุณลุงอ่ะ คุณลุงสองหนึ่งก็ยังได้แล้วลูอี้ ulti มาจังหวะนี้โมเลนก็ไม่สนใจครับ และยิงเขายิงยิงยิงรัวๆแล้วนาตยา ulti แล้วปาหอกสลิมโดนหัว โดนหัวทำไงกด skill หนึ่งแล้วยิงต่อยังยิงอยู่เรื่อยๆครับยังซอยอยู่เรื่อยๆแล้วอิลเดอร์ ulti แล้วเพนเข้ามาแล้วผลักออกไปครับ แล้วจังหวะนี้เดินรีบเดินออกมาหืมเกือบตายครับผม แต่ว่าลิงเราฟรีนะลิงเราป้อมนะได้ได้ป้อมที่สองไปนะ อืมแต่โมเลนดีนะครับผมโมเลนเนี่ยพอได้นี่เริ่มตีดูดเลือดละตีดูดเลือดแรงแล้วเริ่มตีดูดเลือดละอืมเอาแล้วลิงมามาเก็บจังหวะนี้เก็บได้กี่ตัว เก็บได้ตัวเดียวครับผมเป็นเอาโหเป็น double kill จากเพนไปเพนได้ double kill นะจังหวะนี้โหแล้วผมก็ไม่รีบครับ ผมไม่รีบครับ ผมฟาร์มครับ หา <laughs> critical ก่อน แล้ววิ่งวิ่งเร็วด้วยนะอุ้ยแล้วนี่ไงเห็นไหมเห็นไหมเห็นนาตาย่าไหมถ้าเป็น carry ตัวอื่นนี้เรียบร้อยนะจริงๆ ถ้าเป็น carry ตัวอื่นนี้ตายเลย skill skill สอง skill หนึ่งมาเนี่ย ulti นี้ตายเลยครับ ไม่ต้องสืบแต่ผมเป็นอ่าคุณลุงไงลุงอ่าจังหวะนี้ผม ulti อุ้ยแล้วตีติดคือด้วย <laughs> มัน bug มัน bug ไม่เป็นไรฟาร์มไปก่อนนาตยาบอกคุยอ่าในจังหวะนี้เหมือนจะมีประเด็นเกิดขึ้น ไม่รู้ว่าด่าใครนะครับผม ผมก็ไม่รีบครับ ผมไม่สนใจครับ ผมฟาร์มอย่างเดียวครับตอนนี้ คือเกมนี้อ่าผมเหมือนจะมีประเด็นกับลิงอยู่ช่วงหนึ่งนะครับผมก็เลยแบบว่าจะเล่นเอาตัวเองดีกว่า เอาตัวเองเป็นหลักดีกว่า ผมมองว่าทีมไฟมั่วซั่วเกินไปนะจังหวะนี้ แล้วผมมาเปิด dark เลย ผมคิดว่าผมน่าจะได้ dark อยู่นะจังหวะนี้ผมคิดว่าเขาน่าจะขึ้นไปเอามังกรมากกว่าจะลงมาเอา dark และเหมือน mage อ๋อเขากลับมาฟาร์มโอเคเราก็ได้ dark นะ แล้วมาแล้ว โอเคมาดิ แล้วเหมือนเพนจะเข้าไหมจังหวะนี้วาง ulti ไปแล้วสลีมเดินเข้ามาแบบนี้สลีมปาหอกมาโดน mage แล้วผมตีฟรีไงแล้วสลีมตายไงโดน critical แล้วเหมือนผมจะได้เพนได้เหมือนนาตาย่ากด skill หนึ่งไม่โดนผมแล้วผมก็ตีแล้วตอนนี้เหลือลูอี้ตัวเดียวแล้ว โดน mage kill ไปหมดเลยอะ จังหวะนี้ผมเก็บไปได้ประมาณกี่ตัววะเก็บมาได้สองตัวหรือสามตัวไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ลืมดูแล้วเหมือนจะเห็นไอรีเดินเข้ามาแต่ผมยังไม่สนใจเพราะผมจะดูดเลือดก่อนแล้วผลักไอรีออกไปแล้วกด ulti แล้วไอรี ulti มาแล้วปาดหนึ่งปาดสองปาดสามแล้วผมยังดูดเลือดอยู่โอ้โหจอดนี้คือ ดูดเลือดแบบยับยับครับไอรีไม่ได้ออกตัดเลือดแน่เลย อืมอะไรเนี่ยวงในแอปพลิเคชัน <laughs> คือไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะอันนี้คือเป็นอ่าแอปวงในของผมเองนะครับ ผมมีร้านขายของนะครับผม <laughs> มันเตือนมันเตือนโอเคในจังหวะนี้โอ้โห อืมลูอี้ลูอี้เข้ามาไหมผมตีไปก่อนเลยแล้วก็ตีป้อมครับผมไม่สนใจครับตีป้อมเพื่อนบวกข้างบนผมตีป้อมครับเพื่อนบวกข้างบนผมตีป้อมผมลอยป้อมครับจังหวะนี้มาสิครับมาลูอี้มาไอดีมาปา skill และนาตาย่า ulti มาก็ไม่โดนลูอี้จะตายแล้วแต่แต่ผมผมก็จะตายเหมือนกันและสลิมผมตีสลิมก่อนแล้วผมได้ไปตัวนึงอือ ไอรีเข้า true damage ว่ะเฮ้ย จังหวะเนี้ย โอ้ไอรีแม่ง true damage ใส่ผมว่ะ คือคือตัวเราอ่ะมันกันเวทเว้ยแต่มันไม่กัน true damage เว้ยเข้าใจปะ
ของเราถูกโจมตี
โอเคตามไปก่อนครับ อันนี้ ลิงลิงกำลังกันป้อมและลิงจะเหลือลิงเอาเลยเพื่อนทุบเลย สวยเพื่อน ต้องอย่างนี้สิวะ โอเค เวทบัฟเอาเอาเลสมันก่อน โอ้และเลสเลสโดนไปแล้วอ่ะเราอยู่นี่ โอเคเราเอามังกรก่อนเลยครับ จังหวะนี้ต้องเปิดมังกรแล้วแหละ เรามีกิลเดอร์ที่โซนให้แล้วก็ลิงช่วยแทงให้ก็น่าจะได้สบายนะครับผม ไม่มีอะไรมาก รีบเคลียร์เลนบน ผมจะออกขึ้นเป็น Morning Star ต่อนะครับผมเพิ่มเจาะก่อให้ตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อืมเดินไปจังหวะนี้ เอาไงดี ทุบตี ตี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 โอ้โหไอรีเข้ามาจังหวะนี้ก็ไม่ได้กลัวเลยครับมีไฟเกิดขึ้นและกด skill หนึ่งรัวๆแล้วยิงครับเรียบร้อย ไอรีไม่ได้ทำอะไรเลยครับแต่ผมไม่ได้ kill นะครับผมเป็นลิง kill ไปนะ อืมตอนนี้ก็เริ่มจะดูดเลือดแรงแล้วนะ โมเลนดูดเลือดแรงแล้วนะตอนนี้ นี่ยิงแป๊บเดียวเลือดจะเต็มหลอดแล้วนะครับ เข้าป่าสองหลุมนี่เต็มหลอดเลยนะ อ่า ผมต้องเปิด dark แล้ว จังหวะนี้คือได้มังกรเสร็จมาต่อมาต่อ dark เลย คือเราตี dark ได้เร็วนะ ตัวเรามันแบบตัวมันยิงอะเข้าใจปะมันไขเรื่อยๆอะยิงเรื่อยๆอะ ก็จะแค่ไหนอุ้ยแล้วลิงเก็บออนสล็อตไปได้นะลิง โอ้ลิงลิงเกิดจัดนะเกมเนี้ย ถือว่าลิงแบกอยู่นะเกมเนี้ย
Dark Slayer
เจอทีมที่ดีแบบนี้มันก็โอเคนะครับผมเวลาเล่น solo rank นะครับ เออตอนนี้ผมอยู่ใน solo rank อ่า ยี่สิบยี่ประมาณยี่สิบยี่หกยี่สิบเจ็ดดาวนะประมาณนี้นะ ช่วงนี้ผมก็ อืมเล่นก็แพ้เยอะแล้วเหมือนจังหวะนี้ จังหวะนี้เหมือนอ่าข้างบนจะบวกกันนะ ตรงกลางบวกกันเลย ผมต้องรีบไปละ มาไฟขอไฟขอยิงหน่อย ขอยิงหน่อย นี่บาง ulti แล้วก็ยิงยิงยิงและแล้วผมเอาลูดี้ไปได้ ลูอี้ไปได้เฮ้ยขอดูดเลือดโอ้ยแล้วเพน ulti มาจังหวะนี้ผมผลักออกไปโอ้โหเขากด skill สองเขากด skill หนึ่งพอดี โอ้เรียบร้อยเลย แต่ว่าทีมเราจังหวะนี้ยังไงสลีปปาหอกมาแล้วกิลเดอร์กด ulti เข้าไปแล้วเพนเข้ามาล้วงแล้วลิงเข้า ulti ทุบไป จังหวะนี้เหมือนจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วไอรี ulti แล้วปาดปาด แล้วคิวสกัดสตุดไปได้นะครับผมแล้วลิงเหมือนจะ warp จังหวะนี้เหมือนมีคนโยนแต่ไม่โยนอ่าแล้วลิงเข้ามา ulti สวนไปได้เก็บไปหนึ่งตัว และหืม มันม่วงเราคลิปเราจบป้อมนะครับผมโห อะไรวะเนี่ย <laughs> โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับผม เดี๋ยวเกมหน้ามาดูกันว่าผมจะเอาตัวอะไรมาฟาร์มป่าอีกครั้งหนึ่งเนี่ยผม อ่ายี่สิบหกดาวนะครับผมตอนนี้ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ